พี่ป๋องครับดู
อี
พี่ป้อง
quest อย่างยากเลยต้องถ่ายรูปเพื่อนตอนที่เพื่อนโดนลาก
เรา
โอ้เพื่อนถ่ายรูปเพื่อนโดนผีลากอ่ะคุณ ไอ้ผมมีโดรนเปิดไฟได้อู้
สิ่งที่ผีกลัว
งั้นหนูจะซื้อเป็นไม้กางเขนติดตัวไว้นะครับ
อันนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นผีอะไรนะ
ผมเป็นทูบแล้วกันนะ ทูบเทียน
มาดิ
ผมเอากระตุกกระดานไว้ที่มุมเขาเรียกว่าสามแยกเหมือนเดิมนะ
หนูเห็นเป็นแบบว่า test task แล้วก็666
เอ้า
อะไรเมื่อกี้ติ้งอะไร
เฮ้ย
เพชร
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงสัญญาณอะไรนะติ๊ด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 เมื่อกี้
ติ้งเหมือน quest ผ่าน
ใช่
อ๋อวัดอุณหภูมิได้แล้วครับ
ได้เหรออะไรเท่าไหร่อ่ะ
อ้าว
ยังอยู่ที่19อยู่เลย
20เหรอ
ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนเราจะไปด้วยกันแล้วพี่กิตคือพอมีโดรนแล้วพี่กิตก็คือไม่ซื้อไฟมาให้เพื่อนๆแล้วนะคะผม
เอาพี่ก็ตั้งอยู่นั่นไงไฟมันดวงเบลเลอร์เนี่ยแป้งไม่เห็นนะ
มันเบาๆอ่ะไฟมันเบาบาง
โอ้โหดวงเบลเลอร์เลยนะ นี่
เดี๋ยวแป้งจะลองเดินรอบๆโรงเรียนก่อนนะเพื่อที่จะหาสัญญาณของผีนะคะว่ามันอยู่แถวนี้เปล่า
อยากให้ผีสัญญาณแรงไหม
ไม่ไม่อย่าปักอย่าปัก
อย่านะ
<laughs>
อย่านะ
พี่อย่านะ
โอเคยัง
เราก็ไม่รู้ด้วยผีตัวนี้มันผีอะไรเราเอาอะไรกันสามารถกันได้ด้วยเนี่ย
เปิดไฟได้ไหมอ่ะ
มันเปิดได้นะถ้าหาสวิตช์เจอ มัน
ใช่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 
เรา
ห้องนี้น่าจะมีไฟอยู่นะ
เฮ้ย
มีปะ
ไม่มีว่ะ น่าจะมีข้างนอกอะหนูว่าเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองเปิดไฟดูก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้จะเป็นประตูทางหนีไฟนะคะ
มันต้องเปิดคัทเอาท์ก่อนปะ
ฮะมีคัทเอาท์ด้วยเหรอ
ไม่ไม่ต้องเปิดเปิดได้เลยอุ้ย
อะไรอะไร
ไฟมันแตกแล้วมันก็เปิดได้งงมาก
ผีท่อมไฟเหรอผีวิศวกร
พี่ดูดิ มันมีรอยอะไรไม่รู้มันจากข้างบนด้วย
งู
เออน่าจะเป็นเชื้อรา
โอ้เชื้อรามันอย่างงี้เหรอ
ยาวเชีย
ผมซื้อของแล้วของกระเด็นออกไปนอกรถ
ครูดมันเลยนะ
เชื้อราเชื้อรา
อะนอกรถ ไม่สามารถเอาของได้
เราจะสำรวจดูทีละห้องนะเพราะว่า quest ของเราคือหนึ่งคือเราจะต้องให้ถ่ายรูปนะคะในระหว่างที่เพื่อนเอ้
เฮ้ย
ย
สัญญาณ
เพื่อน
เตือน
Ghost can you talk
โดนจับไป
นำกระจกต้องสาปมาที่รถครับ
เจอยังไงยังไม่เจออุ้ยแตก
เฮ้ย
เฮ้ย ไฟแตกตลอดเลยหนูเปิดเนี่ยหนูไม่เปิดแล้วนะจะไม่มีไฟเหลืออยู่ในโรงเรียนนี้แล้ว
นี่หากระจกต้องสาบด้วยนะต้องกลับรถ
ห้องนี้ยังไม่เจอ
เฮ้ย
วาย
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
อะไรอะ
ไม่รู้
เสียงเหมือนคล้ายๆไวโอลินน่ะเหมือนสายไวโอลินขาดเมื่อกี้
Ghost can you talk
ไม่มันผีโผล่ป่ะเมื่อกี้
Ghost can you talk
จริงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
ฮะ
โดนลาก
เอาถ่ายรูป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 
พี่ไม้
ขึ้นไปชั้นสองขึ้นไปชั้นสอง
เฮ้ยเจอแล้ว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 
เป็นผี
อ๋อไม่มีพี่ไม้ขอโทษจริงฉันไม่มีกล้องถ่ายรูป
สวัสดี
พวกนายนี่มัน
สวัสดี
ฉันอุตส่าห์ไลฟ์มาถึงนี่พวกนายไม่ถ่ายรูปฉันนั่นเลย
<laughs>
มา
ก็ฉันไม่มีอ่ะเพื่อนฉันไม่มีอ่ะ
<chuckles>
คอจะย้วยเอาเมื่อกี้
ไม่ได้เอามา
Ghost can you talk
<chuckles>
พวกคุณอยู่ไหนกัน
ตลก
เออ
อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบน
ชั้น2ใช่ไหม Ghost can you talk
หนูยังหาสัญญาณชีพจรผีไม่ได้เลย
โอเค ผีค่ำครวญครับ ร้องไห้
ข้ามทวน
เอ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงร้องไห้ผีอยู่นะ
ก็พี่
โอเคเรามาอยู่กันที่จุดรวมพลตรงนี้ก่อนครับ
เดินลงมา
ลองลงตอนนี้หลักฐานเรามีแล้วมั้งละ
แป้งว่า เราต้องปักเพื่อเรียกผีมาอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยผีร้องไห้
อุ้ยมันข้ามควรมันข้ามควร
อุ๊ยเสียงร้องไห้อย่างโหยอะพี่ไม้ปักให้หน่อยครับ
โหยหวนมากอะ
อะไรอ่ะ
ปักเลยปักเลยหนู
โห
จะเรียกผีมาตรงนี้
วิทยุร่ำไห้
ถ้าเกิดว่ามีตัวเลขนะคะ
มาไหม มันโกรธไหม
ติดติดขึ้นมาหมายความว่าผีเริ่มโกรธแล้วก็จะเริ่มมาหาเราจากตรงนี้นะ
เข้าไป
ผมจะถ่ายคนโดนลาก
ให้หมดเลย
เอ้ามันล็อกประตูเหรอไม่ใช่
เฮ้ยอะไร
อุ้ยอุ้ยโอ้
อย่าเพื่อน
มีคน
นิสัยไม่ดี เฮ้ยหนูว่าผีไม่ได้อยู่พิกัดตรงนี้อะ อาจจะเกิดที่ชั้น2เป็นไปได้นะ
ฉันไม่ได้กลับไปดูที่รถนะ
ถ้าเกิดว่าบวก10 ถึงบวก30อะมีโอกาสเป็นพวกแวมไพร์หรือเป็นเด็กได้นะ
แจ้งวัดอุณหภูมิได้เท่าไหร่ มันจะเป็นเด็ก
นี่พี่แป้งนี่มันของเล่นนี่
ฮะ ไหน
เนี่ย
มีของเล่นเหรอ
ไหนไหนไหน
เนี่ยของเล่นเด็กเนี่ย
อันนี้มันลูกโลก อันไหนเฮ้ยจอ
อะไรอะ
ไอ้จอ
เป็นไร
ไอ้จอมันไปหยิบของเล่นเด็กแล้วมันก็โดนลากไป
กำ
เอาไม่
ยังไม่ได้หยิบเลยอะ
เอา
แค่ไปดูของเล่นเด็กก็โดนแล้ว
คนล่ารอบนะ
คุณไม่บอกผมผม
อย่า
แต่ยังไม่มี
จะไปถ่าย
ไปยุ่งกับ
ใครถ่าย
รูป
ของเล่นเด็กมันเฮี้ยน
รูปนะ
เฮ้ยมันเฮ้ย
เฮ้ยแต่ไม่
เขาออก
วูดู
แน่นะ
กลับบ้านเหรอ
เลี้ยงวูดูเลี้ยงกระ
พี่แป้งพี่แป้งหยิบ
เลี้ยงเหรอ
ดานซ้ายขวา
ให้หน่อยพี่แป้งหยิบให้หน่อย
เดี๋ยว
เฮ้ยผีมา
เฮ้ยนี่กระดานก็มีปฏิกิริยาครับ
อุ้ย
วูดูเลี้ยงวูดูเลี้ยง
กระดานซ้ายขวาส่วนบูดูเป็นแบบว่า
เลี้ยง
เลี้ยงเหมือนลูกบาส
เออ
โอเค
วูดูเลี้ยงกระดานซ้ายขวา
กระดานซ้ายขวานะครับ มุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าอารมณ์ของผีเป็นผีที่ไม่ได้มีปฏิกิริยาแบบโหดเหี้ยม
เป็นผีสงบ
สงบครับ
หรือว่าอะไรนะคะเป็นผีสงบนิ่งแล้วก็
สงบ
สงบ
อายุ
นิ่ง
นิ่งฮะ
สงบนิ่ง
<chuckles>
และอายุของผีเนี่ยก็ยังระบุไม่ได้นะคะ
ยังไม่รู้ว่าเป็นผี
ส่วน
ผมว่า
ประเภทอะไร
อุณหภูมิต้องได้แล้วแหละอุณหภูมิเท่าไหร่ฮะที่วัดมา
ประเภทของผี
อุณหภูมิมันอยู่ที่ประมาณ17อะ
งั้นเป็นบวก10ถึงบวก30
17 เออ
17องศางั้นประมาณนี้
เป็นเด็กนะ จะ
งั้น
ผีเด็ก
เป็นเด็กนะ
ลองดูก่อน
เหรอ
เฮ้ยแต่ถ้าเป็นผีเด็กมันก็ สอดคล้องกันอยู่นะเพราะว่าจุ๊บแจงเนี่ยจะไปหยิบของเล่นแล้วมันแบบลากจุ๊บแจงไปเลยอะ
ไม่ใช
เออมัน่ ห่วงว่ะ
งั้นผมขอดูก่อนผีเด็กป้องกันอะไรได้ไม้กางเขนไม่ได้ครับ
อ้าว
อีกแล้ว
เอานี่ได้ครับผมไอ้เครื่องลำ
ไม่กางเขนไม่ได้โอเคงั้นเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนนะครับท่านผู้ชม
อะไรป้องกันได้บ้างครับ
เครื่องเส้นไอ้ธูปครับธูป
อ่ะจะหยิบธูปแต่หยิบอันนี้มาครับเพื่ออะไรก่อน
ทูบนะมีทูบอยู่
เฮ้ยโอ้แป้งหยิบให้ได้ด้วยเหรอโอ้สุดยอดเลยแป้งขอบคุณมากครับ คือตอนแรกของพี่อ่ะ
อะไร
สี่ครับทุกสิ่ง
นี่แป้งมานี่พี่มานี่คือของพี่ตอนแรกว่าพี่ซื้อของปุ๊บแล้วมันกระเด็นออกมาข้างหลังรถเนี่ย
อ้าว
แล้วพี่ก็หยิบไม่ได้ขอบคุณมากครับที่หยิบให้
น่าเศร้าจริง
Ghost
ตัวนับอานุภาพได้เท่าไหร่อะพี่
give us a sign อนุภาคยังไม่วัดเลย
ๆยังวัดไม่ได้เลยเพราะว่ายังไม่เจอตัวผีเลยแก
เฮ้ยผีมาผีมา
ส้มตะเออ
มา
มันมาหรือเปล่า มาหรือเปล่าจ๊ะ
มันมาไฟกระพริบไฟกระพริบ
Give us a sign
ใครโดน
ไม่มี
เอามันวิ่งไล่เฮ้ยวิ่งไล่ใครวิ่งไล่ใคร
เฮ้ยมา ผีเด็ก
เด็กจริงเด็กจริง
จริง
จีมันพี่ดูจีมันแล้ว
โอเค มันวิ่งใส่แป้งเลยตะกี้
โอเคถือว่า อุณหภูมิถูกต้องแล้วงั้นนะอุณหภูมิถูกต้องชัวร์
โอเคโอเคโอเคหนูขอไล่ตามก่อน
โอ้ ยอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
EMF 2 EMF 2
เฮ้ย
เฮ้ยนี่
อะไรขนาดนั้นน่ะ
จี
EMF 2
เป็นเด็กของแกอ้าย
อุ้ย
จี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 มัน
จีแล้วจีแล้ว
EMF 2 นะครับ
กำลังวัดอานุภาพอยู่ครับ บอกว่าเด็กจะยังไม่ไป
โอ้
โอเควัดได้แล้ว100 ถึง 500ครับผม
โอเคครับตอบครับตอบก่อนออกมาตอบพี่ออกมาตอบ
ผีคือผีเด็ก ส่วนอานุภาพ100ถึง 500เป็น
เฉลี่ยอายุเฉลี่ย
อายุแบบไม่ได้เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้โตเป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นแนวๆเหมือนเด็กประถม
งั้นเราก็ตอบได้แล้วดิ
ส่วนนอกนั้นเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องหาแล้วเพื่อนๆ
จับเลย
กลับอะไรล่ะจับก่อน
จับไงก็จับไงจับ
จับไปไหน
อ๋อจับจับจับ
คุณได้ยินว่ากลับอะไรเรา
จับกลับเลย
หนูฟังไปนะกลับก่อนกลับก่อนหนูก็จับอะไรอ่ะ
โอเค พี่แป้งเมื่อกี้จำได้ป่ะตอนที่แจงอะไปดูของเล่นเด็กแล้วมันลากแจงออกไปเลยอะพี่ลองดูดิ
ครับ
quest การจับผีอะคือถ้าเราย้ายของเล่นเด็กออกจากบ้านอะ มันจะทำให้ผีอะอ่อนแรงลง
อ่า อ๋อมันก็เลย
แสดงมันออกแล้วเหรอ
มีหน้าล่ะ
โมโหไงมันก็เลยโมโห
ใช่
ไปดูผีมาว่า
เฮ้ยมันวิ่งมาวิ่งมา
โอเคถ้าอย่างนั้นเรามาดูวิธีการจับผีนะคะ
ว้าย
วิธีการจับผีง่ายมากเลยมีแค่5วิธีเท่านั้นก็คือ1นะคะย้ายของเล่นในบ้านระเบิดเงิน เปิดไฟ5ดวงแล้วก็ใช้ไฟศักดิ์สิทธิ์ครับ
เฮ้ยรอยเท้าแบบที่รักครับเพราะโดรนผมมองเห็น
ทำการเอาไฟศักดิ์สิทธิ์มา1อัน แล้วก็ระเบิดเงิน1อันครับ
เอาไปเลยพี่ระเบิดเงินอะ
โอเคเดี๋ยวพี่เอาให้
รอยเท้าที่รักนะครับ
ที่หลักว่ะ
ระเบิดเงิน
อืม
ต้องเอาไฟออกแล้วล่ะ
โคตรฮาตะกิดเข้าไปท้าทายแล้วก็โดนลากไปเลย
อี
เหรอ
เออ EMF 3แล้วไม่มีใครถ่ายรูปให้ผมด้วยน่าเศร้า
<laughs> ไม่มีใครพกกล้องเลยบอกไว้ก่อน
อุ๊ย
พกหน่อยละกันกล้องอ่ะ
พอเห็นตุ๊กตาวูดูมันลอยแล้วมันหลอนอยู่นะ ฮะ มันหลอนอยู่นะคะ
อ๋อฮะอ๋อฮะ
อะฮะอะฮะ
กล้องนี่ราคาเท่าไหร่กล้อง
เฮ้ยมีใคร
อันดับแรกนะคะเราจะใช้ระเบิดเงินปราบผีก่อนค่ะ
ถ่ายรูป 100
โดนลากให้ผมหน่อยผมอยากถ่ายรูปพวกคุณ
หนูกลัวว่ามันจะไม่ลากหนูอะสิเฮ้ยมันมามันมามันมา
ไหนใครจะโดนลากใครจะโดนลากผมรอถ่ายรูป
พี่คะ พี่คะ แน่จริงก็มาไอเด็กผี ไหนไหน
วิ่งแล้ววิ่งมาวิ่งมาแล้ว
มันวิ่งมาแล้ว
เอาน้อง
อุ้ยมันกระโจนใส่หนูมันเหมือนแบบ
น้อง
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
มันตะครุบมันตะครุบ
เอามันลากใครมาแล้วเอ้
ต่อไปครับต่อไปครับ
วิ่ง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 
ยน้องวิ่งน้องวิ่ง
ไปของเล่นพี่ไปของเล่นไปของเล่นพี่กิตตามมาพี่กิตตามมา
ไปเอาของเล่นเด็กก่อนไปเอาของเล่นเด็กไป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 
คุณอยู่ไหนกันนะ
จะไปเอาก่อนจะไปเอาก่อนจะไปเอาก่อนอยู่นี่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 
ของเล่นอยู่ใส
อยู่ใกล้ๆตรงนี้อยู่ใกล้ๆตรงนี้
อ๋อนู่น
เปิดไฟได้ไหมตอนนี้เปิดไฟได้ปะ
ผมมีโดรนอยู่
อุ้ย
ได้ยินไปแล้วกระจกพี่กระจกตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเห็นปะ
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
อันนี้มันกระจกต้องสาบนี่ไม่ใช่ของเล่นนี่
หนูว่าของเล่นน่า
ของเล่นอยู่ที่แจง
ของเล่น
จะอยู่ข้างบนนะเอ้ย
ของเล่นอยู่ที่แจง
เอ้า
ของเล่นถืออยู่ไม่ใช่เหรอเห็นเขามีคนถืออยู่อ่ะ
quest ผ่านแล้ว
โอเค
quest ผ่านแล้ว
ไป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 
อ๋อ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  เอากลับรถแล้วนะ
ไม่รู้หามือถือไม่เจอเหมือนกัน
นั่นไง
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
โอเค ต่อไปนะคะเปิดไฟ5ดวงในนี้ค่ะ
พี่เอากระจกกลับรถด้วยโอเค
ถึงแล้วมั้งตูแดงตูแดงเนี่ย
เหลือ เหลือถ่ายรูป
ไปเปิดไฟห้าดวง
เหลือถ่ายรูปเพื่อนนะครับเดี๋ยวผม
เปิดไฟไปแล้วนี่เมื่อกี้
นะ
เปิดยัง หนึ่งดวง สองดวง เฮ้ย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 อย่านะอย่านะน้องอย่านะน้องอย่านะน้อง
มาผีมา
หนูว่าหนูโดนหนูว่าหนูโดน
เก็บของไว้เลยพี่ระวังของตก สลับไปใช้อย่างอื่นก่อน
อันแน่
เฮ้ยมันยังไม่กล้ามันยังไม่กล้ามันอ่อนแรงมาก
อ๋อ
มันอ่อนแรงมากมันไม่กล้าเข้ามาหาหนู
ผม
อัน
สอง
เปิดไฟ
แน่
ดวงแล้วครับ
ทั่วบ้านเลยขนาดนี้
หาต่อหาต่อ สอง
โอ้ย
สามดวง ขาดอีกสองครับ
โอ้ย
ห้องนี้มีไหม ห้องนี้ไม่มีขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
โอเคเปิดไฟแล้วครับ3ดวง4ดวงแล้วครับ
พีเดอร์บอยออน
ขาดอีกอันหนึ่งครับห้าดวง
เปิดแล้วฮะ
ห้าดวงเรียบร้อยครับ
สวย
ต่อไปก็ไฟศักดิ์สิทธิ์ครับผมโยนใส่
เรียบร้อย
ไฟศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่หนู
เอาน้องมาน้องมา
เออเดี๋ยวแจงไปเอาไอ้นี่มาให้แฟดเอาแฟดมาเพิ่มดีกว่า
ฉันจะเผาแกให้มอสให้มอสไมส์
มาเลยน้องฉันยืนล่ออยู่นี่
น้องมาน้องมา
ฉันจะเผาแกให้มอสไม
เอาน้องไปไหน
น้องไม่มา
อยู่ไหน น้องอยู่ไหนอะ
ไม่น้องไม่ออกน้องไม่ออกถ้าเกิดของน้องออกมันของจะตกมือ
โอเคโอเค
น้องหลอกว่าจะมา
น้องหลอกเพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
น้องแบบไม่ค่อยมีแรงแล้วไงแต่ก็แบบยังเฮือกสุดท้ายก็ยังมีความสปิริตความเป็นผีอยู่ไง
ว่า
เอาเอาเอา
เอง เฮ้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยยังไงยังไงยังไง
มาป่ะมาป่ะมาป่ะ
ล่อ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 ยืนล่อยืนล่อ
กดอะไรโยนนะกดอะไรโยนนะไฟศักดิ์สิทธิ์อะ
คลิกซ้ายก็โยนแล้วครับ
อีกซ้ายเฉยเลย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยน้องวิ่งมาน้องวิ่งมาน้องวิ่งมาโยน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 
น้องวิ่งมา
โยนแล้วไม่โดนอ่ะไม่โดน
ไม่
อ้าว
อ่ะ
โดนไม่โดนไม่โดนไปซื้อใหม่ไปซื้อใหม่พี่
ไม่โดน
ไปสู้ไปซื้อไปสู้ไปสู้
โอ้น้องวิ่งมา <laughs> วิ่งมาจับ
มันต้องให้พี่แป้งยืนอยู่บ้านอยู่ในบ้านคนเดียวให้พี่แป้งยืนอยู่ในบ้านคนเดียว
ไม่ประเด็นคือเมื่อกี้มันไม่ปรากฏตัวไงหนูกลัวว่ามันจะฆ่าใครอ่ะฆ่าใครตาย
ผมมันมาหาผมแต่ว่าน่าจะไม่เห็นตัวกัน
การล่าสมัยใหม่
หนูเอาไฟศักดิ์สิทธิ์สองอันนั้น
การล่าแบบใหม่มันคือมันจะวิ่งใส่นะ
ไม่พี่เมื่อกี้มันโดนแฟดมันโดนแฟดฉายแสงใส่
อ๋อแล้วมันก็เลยไอ้นี่ก่อนเนาะ
อ๋อแฟตไม้
เอาแฟดออก
ต่อไปเดี๋ยวเราเอาไฟจี่มันก่อน อย่าลืมเอาโปเกบอลจับผีมานะ
โอเค
ผมหยิบมาให้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวหนูจัดการมันเอง
ต้องใส่รูปผีนี่ไอ้รูปถ่ายคนนี่ไม่ได้นะเนี่ย เศร้าเลย
ไอ้น้องนี่มันต้องโดนหนู ไอ้น้องนี่มันต้องโดนหนูจับ
โดนหนูจี
ให้พี่แป้งยืนอยู่ในบ้านคนเดียวพี่
อะไรอ่ะ
ไม่จะได้เอาไฟแหย่หน้ามันได้ไง
เรื่องอะไรอ่ะ มันมาแล้วเนี่ย
ไปพี่ไปเลย
จังหวะมันล่าวิ่งใส่อยู่แล้วแป้ง
โอเค
ถือทูบ
โดนล่าหรือเปล่าถ้าโดนล่าจะได้ถ่ายรูป
ก็ได้
น้องวิ่งมาแป้งโยน
อยู่ไหน
มา
โยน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 
อี
พี่กิตจ้าพี่กิต
เอาโปเกบอลโปเกมอน
จับเลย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 
ไปแล้วไปแล้ว ไม่โดนเลย
เอาลูกบอลไปไหนอะ
จับเลยพี่กิตจับเลย
ลูกบอลเดินผ่านเฉยเลย
นี่ ไง
เอาลูกบอลหาย
เอาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
พี่กิตอยู่นี่
ลูกบอลผมหายไปไหนอะ
นั่นไงตรงพื้นน่ะ
เอา
เอาผมไม่เห็น
ไปเห็นหยิบ
โยนเลยโยนเลยโยนเลย
ใครเห็นแล้วหยิบเลยโยน
อ้าว ดูกัน
อ้าว
โอ้โห
ล่าใครล่าใคร
แล้วดูโยน
อ้าว
เอา
กันดิ
เอาพี่ไม้ตาย
แล้วดูโยนกันสิ
โอ้โห
<laughs> ต้องตายก่อน
มันเป็นแผนของจุ๊บแจง มันเป็นแผนของจุ๊บแจง
แล้วจะมองไม่เห็นผีพี่ไม่สาดไฟให้ใครจะไปมองเห็นน่ะ
ไม่ประเด็นคือเมื่อกี้ฉันเห็นใช่ไหมคือจุ๊บแจงอ่ะ คือมีโปเกบอลจับผีอยู่ในมือแล้วจุ๊บแจงก็เดินค่อยๆขยับไปแล้วพี่ไม้ก็เอาเลยเอาเลยจับเลยจับเลยลูกบอลอยู่ตรงนี้ลูกบอลอยู่ตรงนี้แล้วจุ๊บแจงก็ไม่ยอมโยนจนพี่ไม้อ่ะเอือตาย
คุณเคยไปให้อาหารปลาป่ะจุ๊บแจงโยนบอลเหมือนให้อาหารปลา แบบตุ๋ยลงไปตุ๋ม
คือผมก็โอ้กรรม
แล้วพี่กินไม่โยนบอลเลยอ่ะแล้วบอลอยู่บอลอยู่
โคตรห่ามันคือการฆ่าเพื่อน
เห็นใจต้องทิ้งของอ่ะ
คือพี่ถือลูกบอลมาแล้วลูกบอลหายมาจากมือพี่เว้ย
มันคือการฆ่าเพื่อนขนาดแท้ สุดโหด